A B C D E F G
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาเช้า
ยินดีต้อนรับสู่รายการออโซ่ Channel
ไม่ได้
ใหม่นะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาออโซ่และก็ออดิตมาแยกของกัน
กติกาง่ายๆ ทีมงานจะเตรียมกล่องที่แตกต่างกันสามกล่อง โดยเขียนกำกับประเภทสิ่งของบนกล่องเอาไว้ เมื่อน้องๆจับของสิ่งใดขึ้นมา จะต้องเอาของสิ่งนั้นใส่ให้ถูกประเภทของกล่อง เมื่อเสร็จแล้วจึงนำออกมาตรวจความถูกต้องกัน
พร้อมหรือยังครับเด็กๆไป
พร้อมแล้ว
อ่ะเอาของใส่จากฝั่งนี้นะต้องใส่ไปในนั้นถูกไหมอ่ะเริ่ม
แต่
เอาไอโซ่อะไรปากกาใส่ช่องไหนคะ
ปากกาใส่ตัวนี้
อ่าใส่เลยค่ะ อ่าเอาใส่กล่องไหน
ใส่กล่องนี้
โอ้สุดยอดมากเลย
มันจะหล่น
อ่าของคนเสร็จหรือยังเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไป
มาดูกันทีเนี้ยมาดูกันว่า สิ่งที่เราใส่ลงไปถูกต้องไหม
กล่องแรก
เครื่องเขียน
เครื่องเขียน
อันแรกของเราคือปากกา
ปากกา
ใส่ลงไป
เจ็บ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 
อันที่ อันที่สองคือปากกา
ปากกา
อ้าวโหอันที่สามคือ กบเราดินสอ
ปากกาที่สอง
อันที่สี่คือ โพสอิท
ใช่เอ
อันที่ห้าคือ โพสอิทเหมือนกัน
พอดีกัน
อันที่สามอันต่อไปอันสุดท้ายคือ
พอ
โพสอิทเหมือนกัน
พอดีกัน
เก่งมากเย้ อันถัดไปโยนทิ้งไป
ตอนที่สอง
คือของ
เล่
เล่นอันแรกคือ
โควิน
เครื่องบินพูดภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
Aeroplane
Aeroplane อันที่สองคือ
หนู
รถภาษาอังกฤษว่าอะไร
คอ
car อันที่สามคือ
คอ
car ไหม car สีอะไร car สีอะไร
สีแดง
โอ้อันที่สี่ว้าว
Amber
อะไรนะ
Amber
Amber อันที่ห้าว้าว
คอ
car สีอะไร
คอสีส้ม
สีส้มคืออ
Orange
เก่งจังเลยจับมือจับมือ อายุมันไปที่สามเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อ่ะตุ๊กตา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  ตัวแรกเป็นอะไรเนี่ย
แก
แกภาษาอังกฤษเรียกว่า
คุยเลยแส
sheep หรือเปล่า โธ่ อันนี้คืออะไร โคล่าโคล่าหรือเปล่า
โคล่า
โคล่าเป็นอะไร เป็น monkey monkey มันก็จะร้องว่าไง เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นจริงนี่ อ้าวลิงอะไรอยู่นิ่งมันจะวิ่งกระโดด เจี๊ยกเจี๊ยก monkey หมดยังอุ้ยอันสุดท้ายเป็น เป็นอะไร
ไปโลมาปลาโลมา
ปลาโลมาวุ้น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  อ้าวหมดแล้วค่ะ
การพาเล่นเกมแยกประเภทสิ่งของจะช่วยเสริมสร้างทักษะการจดจำและทักษะการแยกประเภท รวมถึงช่วยในการเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทสิ่งของต่างๆอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
เออ
ขับถ้าพายกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
บ๊ายบาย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 เดี๋ยวบ๊ายบายอดีตบ๊ายบายแล้วว้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย